Hello everyone, welcome to Ticha Wanted German Daughter-in-law. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทิชาวอนเทสสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้ plan จะทำแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ตลาดที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ครึ้มตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ให้ชมบรรยากาศระหว่างขับรถไปนะคะ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงปลายฤดูฤดูร้อนนะคะ แล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อากาศก็จะมีฝนตกบ้าง มีแดดบ้างนะคะ แล้วก็มีหนาวด้วยนะคะ อยู่ในบ้านมันก็จะไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่เอ้ยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีฮีตเตอร์นะคะ แต่ออกมานอกบ้านเนี่ย ต้องใส่แจ็คเก็ตค่ะ อากาศเป็นแบบนี้มาสองสามวันแล้วนะคะ จะออกไปวิ่งออกกำลังกาย ก็ไปไม่ได้นะคะ พอจะออกไปวิ่งมันก็ฝนตกนะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ ประมาณสิบนาทีถึงนะคะ เมื่อวานก็ไปช้อปปิ้งมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่อยากได้อีกนะคะ คนขับรถวันนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ ตอนนี้ยังขับรถเองไม่ได้นะคะ ต้องให้แฟนเป็นคนขับให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปสอบใบขับขี่ค่ะ ที่ที่เราอยู่ตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในแบบเมืองใหญ่มากนะคะ มันค่อนข้างจะลักษณะเหมือนชนบทนะคะ แต่ว่ามันมี มันมีความเจริญนะคะ ความเจริญทุกที่ ป่าข้าวโพดเพียบเลยนะคะ ถ้ามาช่วงที่แดดออกน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ครึ้มไปหมดเลย ในกรณีที่เราจะใช้รถเข็นนะคะ เราก็จะใช้เหรียญพลาสติกกลมๆนะคะ วางตรงตรงช่องสีขาวนะคะ แต่ถ้าวันไหนเราลืมเอาเหรียญมานะคะ เราสามารถใช้เหรียญยูโรค่ะ หนึ่ง หนึ่งยูโรหรือว่าห้าสิบเซนต์วางลงไปนะคะ แล้วก็จะได้รถเข็นออกมาค่ะ กำลังเดินเข้าไปกันนะคะ อันนี้โซนผักบ้านเขานะคะ ผักบ้านเขางามมากนะคะ มีแต่อันที่น่ากินนะคะ ดูดิ มะเขือเทศก็ดูสดมากเลย นี่เป็นพริกหยวกหรือเปล่านะคะ What is this?
Paprika.
อ๋อ ปาปริก้านะคะ มันสวยงามมากเลย นี่ก็จะซื้อพริกนะคะ ไปทำ ไปทำแกงเขียวหวาน แต่ว่ามันเม็ดใหญ่มากเลย ซื้อไปสักนิดหนึ่ง Yeah.
You wanna have?
Yeah.
Okay, um, I think we must.
I vision สองยูโรก็เท่ากับ เท่าไหร่แล้ว แปดสิบบาท เกือบ เกือบจะแปดสิบบาทได้ค่ะ ที่ที่เรามาวันนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์ททั่วไปนะคะ ก็จะมีผักบ้านเขานะคะ แล้วก็ผักไทยด้วยนะคะ แต่ถ้าเราอยากไปที่เป็นร้านเอเชียของคนไทยจริงๆ มันจะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีผักไทย เอ่อ เครื่องปรุงแบบไทยๆนะคะ หรือว่าอาหารไทยสำเร็จรูป มี มีทุกอย่างค่ะที่นั่นค่ะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งที่นี่เยอะมากนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นโซนไส้กรอกนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าสลัมมี่นะคะ มันจะเป็นแผ่นๆ เอาไว้กินกับขนมปังตอนเช้านะคะ รสชาติมันก็จะเค็มๆนิดนึงนะคะ นี่ไม่ต้องไปต้มเป็นทอดนะคะ สามารถที่จะกินกับขนมปังได้เลยนะคะ
Paco, ja, heißt er?
อันนี้อร่อยนะคะ สลามี่ เมื่อเช้าก็กินอันนี้ไปนะคะ
Ja.
อันนี้เป็นแผนกเนื้อสัตว์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ น่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นแผนก เครื่องใช้ต่างๆนะคะ พวกน้ำยาต่างๆ เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกก็ไม่กล้าถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะคะ เพราะฝรั่งบางคนเขาไม่ชอบมีรูปเขาในวิดีโอนะคะ ก็จะพยายามถ่ายตรงที่ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะคะ กำลังจะดูมีดไปสับมะละกอนะคะ เพราะว่ามีดที่บ้านมันเล็กนะคะ แล้วก็มันไม่คม อันนี้น่าจะได้นะคะ สี่ยูโร ร้อยกว่าบาท ยังมีอีกหลายโซนนะคะ ที่เรายังไม่ได้พาไปดู เอาไว้ถ้าเก่งภาษามากกว่านี้นะคะ จะพามาดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Something.